สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำภารกิจตัวนี้ครับผม
อ่า
ภารกิจปฏิบัติการตามล่าสายลับนะครับ คือตัวนี้นะครับเขาบอกว่าวิธีการเล่นเนี่ยโคตรวิธีการเล่นง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆคืออย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปเล่นในด่านของ Multiplayer นะครับ เนี่ยครับเล่นในด่านของ Multiplayer หรือ Battle Royale ก็ได้นะครับ เพื่อรับเบาะแสนะครับ เพื่อรับเบาะแสนะครับจากการทำภารกิจนะครับ ตามล่าสายลับนะครับ ซึ่งการทำภารกิจแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ จะมีจำนวนเบาะแสนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับผม อย่างอันนี้เนี่ยผมทำไปแล้วนะครับสองภารกิจนะครับนะครับ ซึ่งรับรางวัลไปแล้วนะครับผม ซึ่งภารกิจตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะทำเนี่ยเป็นภารกิจข้อมูลศูนย์สามนะครับ คือเราจะต้องเก็บเบาะแสนะครับ หรือข้อมูลนะครับ ดักฟังให้ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนำมารับรางวัลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง ไปเลยครับ ด่านที่ผมจะยกตัวอย่างในวันนี้นะครับ เป็น Rapid Rapid Fire นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับคือ ก็คือด่านที่เป็นอ่ากระสุนไม่จำกัดนะครับ โอเปอเรเตอร์ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ ไปกันเลยครับผมเล่นตามปกติเลยนะครับ ใช้ปืนอะไรก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเก็บนะครับข้อมูลหรือเบาะแสนะครับที่เขาต้องการเนี่ยเพื่อไปรับรางวัลนั่นเอง ข้อมูลในที่นี้เนี่ยก็คือแต้มตัวเล่นเกมนะครับ
Targets in sight. Enemy in sight.
เราก็เล่นเหมือน Battle Royale ธรรมดา Multiplayer ธรรมดานะครับ
Contact with enemy.
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ
Contact with enemy.
ไม่ยากไม่ยาก อย่างที่บอกไปครับด่านนี้อาวุธไม่จำกัดนะครับ โอเปอเรเตอร์ ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ
Enemy contact.
แถมยังได้แต้มเยอะอีกด้วยนะครับอ่า
Contact with enemy.
Recon standing by. Repeat, U A V recon standing by. U A V spotted. Enemy's advanced U A V is online. Enemy U A V spotted.
Enemy contact. Reloading. Cover me. Contact with enemy.
Stealth chopper awaiting orders.
Targets in sight.
U A V online.
Contact with enemy. Enemy. Enemy in sight.
U A V online.
Targets in sight.
Heads up. Enemy U A V spotted.
เล่นไปเรื่อยๆ นะครับ
Enemy Shock R C is coming. U A V online.
Targets in sight.
Friendly stealth chopper inbound. U A V online. Be advised, hostile sentry gun spotted.
Contact with enemy.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. It's too close. Fight harder.
Targets in sight.
Taking the lead.
Enemy.
Tied for the lead. U A V online.
นะครับ
We've taken the lead. We lost the lead.
Changing mag. Cover me.
It's too close. Fight stealth chopper on standby. We've taken the lead. Enemy U A V spotted. U A V online.
Reloading.
Objective almost complete. Keep it up. Stealth chopper inbound. U A V online.
Enemy down!
We tied for the lead. We lost the lead.
Targets
U A V recon ready for deployment. We've taken the lead.
Contact with enemy! Target down!
U A V online.
Enemy down!
Stealth. It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Contact with enemy!
ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับจากข้อเนี่ยครับ จากข้างบนนะครับ เพื่อนจะเห็นว่านะครับ เราจะได้รับนะครับเบาะแสนะครับ เขาบอกว่ามีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเป้าหมาย ใช้ในการปฏิบัติการ Spy Spy Hunt นะครับ เพื่อดักข้อมูลนะครับ ซึ่งการที่เราเล่นนะครับ Battle Royale หรือ Multiplayer เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเอาเบาะแสตรงนี้ครับ ไปรับของรางวัล ของรางวัลนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปรับของรางวัลนะครับ เมื่อเราสะสมได้ตามที่เขากำหนดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อเราสะสมนะครับ อ่า ครบได้ตามกำหนดแล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถแลกรับของรางวัลได้นะครับ ซึ่งการที่จะเนี่ยครับเขาบอกว่าข้อมูลศูนย์สามนะครับ รับหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยเครดิตนะครับ เราจะต้องมีข้อมูลในการดักฟังประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมสะสมครบแล้วนะครับ เก็บครบแล้วนะครับ เราก็กดรับได้เลยครับ เห็นไหมครับ ได้รางวัลเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ อ่า ข้อมูลในการดักฟังหรือเบาะแสที่เราจะต้องหาเนี่ยนะครับ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยขยันเล่นนะครับ หมั่นเล่นสักหน่อยนะครับ แต่ขอแนะนำสักนิดหนึ่งครับว่า ถ้าใครนะครับไม่ได้อ่าเก่ง Battle Royale หรือว่าเก่ง Battle Royale หรือว่าเป็นแบบอ่าเก่ง Battle Royale หรือว่าเล่นจนแบบ ยิงแบบยิงรัวๆยิงอะไรแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เล่น multiplayer จะดีกว่านะครับ ซึ่งจะเก็บได้ เก็บได้ง่ายกว่า แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะช้ากว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่เล่นได้ทั้ง Battle Royale หรือ Multiplayer เนี่ยจะดีมากนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มหรือว่า เพิ่มให้เราสามารถเก็บได้เร็วขึ้นนะครับ ลดระยะเวลาในการ ทำภารกิจ ให้เสร็จ ให้เสียเวลาน้อยลงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่านะครับ เล่นโหมด Multiplayer หรือ Battle Royale ก็ได้นะครับ เพื่อรับข้อมูลดักฟังนะครับ ซึ่งแต่ภารกิจเนี่ย ข้อมูลดักฟังนะครับจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าและของรางวัลชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้รับนะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้ครับ ตัวละครนะครับ ตัวละครตัวนี้เลยนะครับ นี่ตัวละครตัวนี้นะครับที่เราจะได้รับนะครับ นะครับ ก็ง่ายๆครับให้เพื่อนๆนะครับ เล่นโหมด Battle Royale หรือ Multiplayer ก็ได้นะครับ เพื่อรับข้อมูลดักฟัง นะครับ ซึ่งผมเนี่ยทำเสร็จไปแล้วนะครับสาม สาม สามอันนะครับ อ่านะครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย